เหตุการณ์กีฬาที่รอดื่มด่ำกัน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกำลังพร้อมเต็มที่เพื่อชิงแชมป์เอเชีย 2025 และวันนี้เป็นวันที่เราต้องการให้ทุกคนร่วมมาร่วมสนุกกันในการเชียร์ทีมชาติของเรา ความสำคัญของการชิงแชมป์เอเชีย 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 เป็นเหตุการณ์กีฬาที่สำคัญสำหรับทีมชาติไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปีที่มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันระดับเอเชียและเป็นเกมที่จะพาทีมไปชิงแชมป์โลกในปีหน้าการชนะในเกมวันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากในการคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปชิงแชมป์โลก U17 ที่ประเทศชิลีในปี 2026 แต่ที่นี่มีเรื่องสนุกที่มากกว่า วันนี้ทีมชาติไทยจะพบกับอุซเบกิสถานในรอบจัดอันดับ 5-8 ซึ่งเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมแต่ที่นี่มีเรื่องสนุกที่มากกว่า คือการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยและฟิลิปปินส์ในนัดก่อนหน้านี้ที่มีการสลับกันทำคะแนนอย่างร้อนแรงทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้จะเป็นเกมที่น่าติดตามมากยิ่งขึ้น และเรื่องที่สำคัญที่สุด ทีมชาติไทยมีความพร้อมอย่างไรในการเผชิญกับอุซเบกิสถาน ทีมผู้เล่นที่มีความสามารถและความพร้อมอย่างไรมาดูกันว่าทีมชาติไทยจะพร้อมเต็มที่เพื่อชนะในเกมวันนี้หรือไม่ นักวอลเลย์หญิงทีมชาติไทย เซเทอร์ เอสเซลเด็กหญิงพิมนารีเอกุลวิทย์ เด็กหญิงปราณปริยาสุขเจริญ ออไซด์ฮีเทอร์ โอเอสเซลเด็กหญิงจมิกรแคนแก้ว เด็กหญิงณัฐชาทองคำ เด็กหญิงชยานุชอินทนู เด็กหญิงพิยดากุลรัตน์ Opposite OP เซลเด็กหญิงเอมมานูเอลโอเจอากา เด็กหญิงอุมารินแก้วกาหลง Middle Blocker MB เศร้าเด็กหญิงกนิกาบุญรอด เด็กหญิงประภานันท์พิมพขัน เด็กหญิงธัญรัตน์ดรศรีเนตร ลิเบโร L เศร้าเด็กหญิงโชติกาทองตัน เจ้าหน้าที่ทีม Team Manager นายสมชายดอนไพรยอด Head Coach นายจรัญเนียมทับทิม Assistant Coach สิบเอกอภิรัตน์งามมีฤทธิ์ จังหวัดอนัททุมดี นางสาวอรอุมาสิทธิรักษ์ Physiotherapist นายอมรแสงโสดา โปรแกรมการแข่งขันวันนี้ เวลา 15 นาฬิกาฟิลิปปินส์พบฮ่องกง เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีไทยพบอุซเบกิสถาน ช่องทางดูสด ดูสดได้ที่ YouTube Asian Volleyball Confederation คลิก มาช่วยเชียร์ทีมชาติไทยในเกมวันนี้ ทุกคนสามารถเชียร์และติดตามกันได้อย่างเต็มที่มาดูกันว่าทีมชาติไทยจะชนะและคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปชิงแชมป์โลกหรือไม่ เพียงแค่คิดถึงก็อยากเชียร์แล้ว มาดูกันวันนี้เลย